มึงก็สรรหานะอีเจ๊
อะไร
มึงสรรหานะเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โหแต่โอ้โห
มูมีหนวด สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ มาพบกับอีเจใจกล้า อี พี หนึ่งแฮ่ วันนี้เราจะมาแกล้ง อีชะนีทั้งกันนะ มันหลับ แล้วมันจะมารีวิวของ มันของงีบสักแป๊บหนึ่งอืม เห็นไหม เนี่ย อืมหลับสบายนอนกอดอีปีเตอร์สองตัว และดูผลงานห้องมันทำ ดูดูดูมันทำ อะไรก็ไม่เก็บ นี่นะ ที่มันจะรีวิวนะ แล้วสิ่งพิเศษ เราจะเอา <laughs> ไอ้บูจิ๋วไปไว้ในกล่อง กล่องซ่อนกล่อง กล่องซ่อน ในกล่อง กล่องในกล่อง เออ นั่นแหละ <laughs> มาทุกคนมาเริ่มกันเลย วันนี้ฉันสวยหน้ายังไม่ได้แต่งเลยหน้าโซมไปหมดเลย อีนี่ก็มาหลับ ดู บูกายล่างนะคะทุกคน สุดยอดนี่ของกล่องกล่องอย่างเหมือน ให้เทียบนี่ บูบีสอง กล่องใหญ่กล่องเล็ก <laughs> มาเริ่มกันเลย สิบจีแน่ เจเด นี่ ให้ดูตัวนี้นะ บูมีหนวด <laughs> ดูทุกคน เห็นไหม อ่านี่ประมาณนี้ประมาณนี้เฮ้ <laughs> บูมีหนวด จะรู้ว่าเอา กล่องเล็กนี่กล่องใหญ่ มา ดูตัวนี้กันนะทุกคน <laughs> เหมือนกี่โมง เรียบร้อยจ้า ตื่นแล้วหลอน เจ๊บอกให้ตื่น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 ตื่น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 แล้วบอกว่าจะมารีวิวก็ไม่เห็นรีวิวสักทีเลยเนี่ยฮะ ในห้องก็ไม่เก็บเนี่ย ทนไม่ไหวแล้วนะ ลุกถ่างตาออกมาดูโลก ลืมตาเอ้ยทำงาน เร็ว ยืดอาดยืดยาดไปหมด ดูทุกคนเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยก็นอนเงี้ย ทำงานก็ไม่ทำงานแล้วดูมาตั้งของไว้เนี่ยรกหมดแล้วเนี่ย โอ้ ทำงาน
โอ้ยได้ไอ้เหี้ย อืมผีเจาะปากมาพูดเหรอ อืม
ตื่นไม่ต้องบ่นค่ะ ไม่ต้องบ่นเดี๋ยวเนาะ จะตีปากเลย อย่าไปไหนอีก
ยุ่ง
หึ
น้องกินข้าวเหรอลูก น้องหิวข้าวใช่ไหม น้องก็ร้องแม่
ไปคุยไปคุยกับปาย
แค่ให้ช้อนหนึ่งจริงๆรอบดึกเขาไม่ให้กินหรอกเลย
ให้อาหารแต่ปลา
มันอ้วน
ตัวเองก็ไม่กินอะไร
หนาว พี่นี่หัดเก็บห้องให้มันเรียบร้อยมั่งนะมันรกเนี่ย เออ แล้วอะไรเต็มโต๊ะไปหมด วันนี้จะใส่ชุดลาบูบู แกะไปแล้วไง เด็กๆอยู่ตรงนี้กันนะคะ นี่อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ย กระเป๋าฮาร์โมนี่ อันนี้น่ารักชอบเจ้าหญิงเจ้าใจ เจ๊ไปเอาน้ำ
อะไรบ่นอะไรทำงานไปค่ะ เจ๊ทำงานอยู่ค่ะ ต่างคนต่างทำเนาะ
ปรับแสงก่อน วันนี้จะมารีวิวชุดนี้กันค่ะทุกคนดูสิชุดจะน่ารักอ่ะ ชุดนี้นะน้องบูคนไหนก็ใส่ได้ปีหนึ่งปีสองปีสามหรือเลยน้องซอยมิ้วคนเดิมเจ๊ ซอยมิ้ว ซอยมิ้วคนเดิมนะคะฮ่าฮ่าฮ่า นี่เรา เรานะบอกเลยว่าเราอะไม่เอาน้องออกมาเลยน้องอยู่ในนี้ตลอดไม่เคยไปไหน อยู่ตรงนี้เสมอ อ่าสงสัยการ์ดอยู่ในซองการ์ดอยู่ในซองนะคะ เท เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย เคียอะไรนี่ อีเต้ อะไรของมึงเนี่ย
อะไร
มึงอะไรเนี่ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยทำอะไรเจ๊ยังไม่ทำอะไรเลย
เอามากล่องซ้อนกล่องอะไรเนี่ย
ไม่แก
โอ๊ย
อะไร
ตัวอะไรเนี่ย
ก็ปู้ไงจะตัวอะไรอะ
ไม่มันต้องมันไม่มีหรอกไอ้เหี้ยกลายพันธุ์มันไม่ใช่ละมันหลาย อี พี และอีเจ๊
มันกลายพันธุ์
กลายพันธุ์ก็เหี้ยแล้วคนละสีเลยเนี่ย
ไม่ใช่ มันโดนย้อมสี
อันนี้ด้วยไหมเนี่ย น้องซีซี กูว่าใช่ละ นี่ มึงก็สรรหานะอีเจ๊
อะไร
มึงสรรหานะเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหแต่โอ้โห
มูมีหนวด
แล้วมันก็สรรหากล่องมันยังเหมือนเลย
อะไรมันกลายร่าง
ไม่กลายเอาไปไว้ไหน
ไม่รู้ก็เห็นเอาออกมาเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนกันอยู่แล้ว
โอ้แล้วดู ไอ้ที่เราไปเอามาจากไหนกูถามจริง
มันกลายร่าง
โอ้แต่ละวันอะไรของมึงเนี่ย
เอาบูมีหนวด
โอ้
อะไรก็เอาไปรีวิวไว้ใส่ชุดให้มันให้ลองใส่สิ
จะใส่ยังไงแล้ว
ใส่ได้
ไปเอามาอยู่ไหน
ไม่รู
ซี้เรียส
ไม่รู้ไม่หิวซีเรียลไม่อยากกิน ก็บอกว่าไม่รู้ไงมันกลายร่างเปล่า
แต่นี่ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้
ได้
ไหนโอ้ย
อะไรล่ะ
เสื้อผ้าก็ไม่รู้จะเก็บ
บ่นเองอะไรเองอีก เนี่ยมันก็คือตัวนี้แหละ เอา
อยู่ไหนเนี่ยเอาดีอยู่ไหน
อะไร
ลูกกูหนาวหมด
เฮ้ย
เดี๋ยวเหอะมึง
ตั้ง
แต่ละเรื่องแต่ละราว มึงเอาอะไรมาเหมือนกันกูถามจริงเอา เอาเอาโอ้โหมึงเอาอะไรมาเหมือนกัน
เหมือนเห็นไหมบูมีหนวด
มึงบ้าปะเนี่ย นั่งเหมือนอยู่ ยิ้มก็มาโอ้โห
อ่ะประมาณนี้นะคะทุกคนใครอยากให้แกล้งอะไรแกล้งใหญ่แกล้งหนักกว่าเดิมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวอีฉันจะแกล้งไอชีนีนี้ให้นะจ๊ะ